เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่น เรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ สิบ บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ เอ็ม วี พี ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง สาม เท่า ใช้ดีกว่าสบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด blue ยี่สิบสอง เพื่อรับเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ด แล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราอยู่ใน map ของเอ่อมันชื่ออะไรนะ Horizon Legacy นี่ครับผมตอนนี้ก็มีอัปเดตที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะ เกือบลืมชื่อไป เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาทำดาบ Yamato กันนะครับผมอ่ะก่อนที่ไปดูคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เราไปดูกันดีกว่าครับว่าดาบ Yamato เนี่ยต้องทำยังไง ขั้นตอนในการทำดาบครับ เราต้องวาร์ปไปที่ในส่วนของเกาะเอ่อ Sukuna Island ผมขอเรียกว่าเกาะ Sukuna Island ละกัน อยู่ข้างหลังเกาะซิด Island นะครับผมมันจะมี เอ็น พี ซี ตัวใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาจะอยู่ตรงเสาตรงนู้นนวล นี่นะครับผมอ่าเราต้องมาเริ่มรับ quest กับเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้ โดยวิธีการรับ quest ครับ เราต้องมีในส่วนของ Voxy Orb สาม อัน เราถึงจะสามารถที่จะรับ quest แรกได้นะครับผมอ่ะส่วนวิธีการหา Voxy Orb เนี่ยทุกคน มันจะมีโอกาสเกิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเกิดทุกๆนาทีนะครับผม เมื่อมี Voxy Orb เกิดนะทุกคนเหมือนกับ Shadow Diary เลยนะ มันจะมีแชทปรากฏขึ้นทางด้านซ้ายมือของทุกคนครับ อ่า Voxy Orb has spawned now แบบนี้เลย โดยสถานที่เกิดนะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด สถานที่เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันครับ สถานที่แรกครับ เริ่มต้นที่ Starter Island Starter Island ครับ จะมีเอ่อมันชื่ออะไรนะ Voxy Orb เกิดอยู่นะตรงนี้อ่าประมาณตรงนี้เลยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีจุดอื่นอีกหรือเปล่านะครับผม แล้วก็เกาะที่สองครับ จะเป็นในส่วนของเกาะจูจูสึ Island นะ จูจูสึ Island ครับ จะเกิดประมาณตรงนี้นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีจุดอื่นอีกหรือเปล่าสำหรับเกาะนี้นะครับผมที่ ดูแอดมิน spawn มา เอ้ยไม่ใช่ spawn spoil มานะครับผมจะอยู่บริเวณนี้ แล้วก็เกาะต่อไปครับจะอยู่ใกล้ๆเลยนะ เป็นเกาะที่โล่งๆไม่มีอะไรเลยนะครับ จุดที่สามครับจะเกิดประมาณตรงนี้นะทุกคนอยู่ตรงกลางของเกาะเลยนะครับผมแล้วก็จุดที่สี่ครับจะอยู่ประมาณตรงนี้อ่าถ้าไม่อยู่ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงสี่เหลี่ยมตรงอื่นลองดูนะครับผมจุดที่ห้าครับจะอยู่ที่ซิดไอแลนด์นะ เดี๋ยวเราไปที่ซิดไอแลนด์กันซิดไอแลนด์เนี่ยจะเกิดอยู่ประมาณตรงนี้นะครับอ่าซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เอ่อตรงที่ เอ็น พี ซี เกิดมันจะมีอีกหรือเปล่า อันนี้คือจุดที่ห้านะทุกคนประมาณตรงนี้ แล้วก็จุดที่หกครับ อยู่ตรงนี้นี่ ประมาณตรงนี้นะครับผมข้างบนต้นไม้ แล้วก็จุดสุดท้ายครับจะอยู่ที่เกาะจูจูสึไอแลนด์เอ้ยไม่ใช่เกาะจูจูสึไอแลนด์เกาะ sukuna Island โดย มันจะเกิดอยู่ประมาณข้างหลัง ข้างหลังนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดที่เจ็ดจะมีกันทั้งหมดเจ็ดจุดแต่ บังเอิญเว้ยทุกคนบังเอิญที่ผมมาเจอมันเกิดอยู่ตรงนี้ผมเลยไม่แน่ใจว่ามันจะมีการเกิดอยู่จุดอื่นอีกหรือเปล่าซึ่งถ้าใครเจออยู่จุดอื่นเนี่ยก็สามารถเมนไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมบอกกับผู้เล่นคนอื่นเมื่อเราหาครบทั้งหมดสามอันแล้วนะเราก็ไปคุยกับเจ้า เอ็น พี ซี ตรงนั้นนะครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็สะสมเอ่อวอปซี่อ่านมั่วเลยวอปซี่ออฟสามอันแล้วนะครับผมเมื่อเราสะสมครบสามอันนะให้เรามาที่เกาะของ sukuna จะอยู่ข้างๆซิดไอแลนด์ข้างหลังเกาะเอ่อมันชื่อเกาะอะไรนะเกาะ toji นี่ครับผมก็คุยไปเลย yes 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 เอ้าเดี๋ยวนะ โอเคห้ามถือห้ามถือพวกออฟนะครับผมเมื่อเราคุยแล้วยังไงต่ออ่ะอุ้ยเฮ้ยผมคุยแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นบั๊กอีกแล้วเออหรือว่าคุยแล้วเราต้องไป quest ที่สองอ่ะเดี๋ยวเราลองไป quest ที่สองดูครับ quest ที่สองครับมันจะให้เราไปที่เกาะของ เอ่อมันชื่ออะไรนะเกาะ toji Island นะมันจะมี เอ็น พี ซี ใหม่ที่ยืนอยู่ตรงนี้ครับ อ่านี่นี่ตรงนี้นะก็ลองกดคุยดู yes yes lady โดยมันจะให้เราฆ่ามอน I am the storm ทุกคน Yamato ตัวนี้ให้ครบห้าร้อยตัวนะครับผมไม่ว่าจะใช้พลังอะไรก็ได้นะจะใช้ซิดหรือว่า sukuna วี หนึ่ง ก็ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงปิดเสียงเอ่อเกมไว้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะติดลิขสิทธิ์สำหรับ sukuna ของเรา โอเคเดี๋ยวเราฆ่าให้ครบห้าร้อยตัวเลยนะครับผมแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเคครับหลังจากที่ เราทำ quest สองเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนให้เรามาที่เกาะแรกนะเกาะแรกจะมี เอ็น พี ซี ตัวใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมให้มาคุยเลยนะนี่มันต้องการในส่วนของเงินสี่สิบห้าล้าน แล้วก็ Shadow Ring สองอันไอ Shadow Ring เนี่ยหาไม่เท่าไหร่หรอกนี่ครับผมแต่เงินสี่สิบห้าล้านเนี่ยแม่งหาโคตรยากเลยนะทุกคนตอนนี้ผมมีอยู่สามสิบสี่ล้านอุ๊ย แต่รู้สึกว่าน่าจะหาเงินง่ายขึ้นเยอะหรือเปล่าเพราะว่า แป๊บๆมันได้สามสิบสี่ล้านอะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาเงินอีกสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่อีกรอบนะ ในส่วนของการฟาร์มเงินผมจะแนะนำให้มาฟาร์มตรงเกาะของซิดไอแลนด์นะ จริงๆ ฟาร์มบนเกาะลิงก็ได้นะ เกาะลิงเนี่ยมันจะได้ประมาณ หมื่นเก้าพัน แต่เกาะซิดไอแลนด์ครับลินเป็นอะไรเนี่ย เกาะซิดไอแลนด์นะ เมื่อเราตีซิดตายเราจะได้เงินประมาณ หกหมื่นสองพัน ซึ่งสำหรับใครที่ไม่มีซิดลิงผมว่ามาฟาร์มเกาะนี้น่าจะดีสุดแล้ว
Eighty minutes later.
โอ้ยครบสี่สิบห้าล้าน โอ้โห นี่ขายแค่สิบล้านเนี่ย ฟาร์มตั้งนาน เปื่อยอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ เกาะครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อุ๊ย อาจจะต้องเอา Shadow Ring ออกมาจากกระเป๋าด้วย Shadow Ring ผมนี่มีเยอะอยู่พอสมควรก็ตีไว้นะครับผมตีไว้ โอเค เรากดคุยเลย ฮึบ yes อ้าว ตอนนี้แหวนแล้วก็ในส่วนของเงินเราหายเป็นที่เรียบร้อยเหลืออยู่ ห้าพัน แมนยู ห้าพัน เลย เมื่อเราทำ quest อันที่สามเสร็จแล้วครับ ให้เรามาตรงท่าเรือนะ มันจะมีในส่วนของ เอ็น พี ซี ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ไปที่ Yamato บอสครับ โอ้ย cutscene เกมมี cutscene เท่ากับเกมดีไอ้น้อง warp เลย อืม เมื่อเรามาถึงเกาะแล้วนี่ครับผมมันจะมี เอ็น พี ซี ที่หน้าตาดียืนอยู่ตรงนี้นะทุกคนโดยวิธีการเสกบอสเวอร์จิลครับ ขึ้นขึ้นขึ้นหินไม่ได้ <laughs> โอเค วิธีการเสกบอสเวอร์จิลครับทุกคนเราต้องมีในส่วนของ Stardust ยี่สิบ อัน แล้วก็ทำ quest ทั้ง สาม อันให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย Stardust เนี่ยหาได้จากการตีบอสเทพเงา หรือจะใส่โค้ดเดี๋ยว ผมจะทิ้งโค้ดไว้ใต้ description ให้ทุกคนนะครับผมอ่าตอนนี้ Stardust ผมก็มีอยู่ ห้าสิบกว่าอันก็กดเสกเลย ก็จะมีบอส I am the Storm ออกมาอยู่ อุ้ย โอ้ย เลเวลหนึ่งล้านเลยแม่งตีแรงมาก ขออนุญาตที่จะ โอ้ย เดี๋ยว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 บอสเลือดเยอะมากเลยครับ น่าจะประมาณ ห้าสิบ ล้าน อาจจะ หนึ่งร้อย ล้าน แต่ stat ที่เราเอ่อได้นะตอนนี้นะ อยู่ที่ stat หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหม ก็น่าจะสบายๆนะครับ ใครที่มีในส่วนของซิดหรือว่า sukuna นะ ตีง่ายอยู่ทุกคนตีตีไม่ยาก อุ้ย เลือดเป็นร้อยล้านเลยเอออัปเดตแรกก็เอาเลือดร้อยล้านเลยเออโห ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วอยากได้ I am the Storm นี่ <laughs> ยากนะ ยาก แต่อาจจะได้ถ้าเรามีในส่วนของเอ่อ toji อุ้ย อืม เมื่อเราตีเสร็จแล้วครับ เราจะได้ดาบ Yamato หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เข้ามาในตัวของเราเลยแบบนี้ครับ อ่า อุ้ย เลขสี่กดใส่ให้ดู อืม ก็ ก็ดาบ Yamato ครับ ก็เหมือนกับแบบอื่นๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill เจ้า Yamato I am the Storm กันครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill กันนะครับผม ส่วน damage เดี๋ยวเราไปดูกับบอสที่หลังนะ skill ตัวแรกตัว Z โอ้ย อุ๊ย damage หนึ่งล้านเลยเหรอ อุ้ยเวอร์ แล้วก็ตัว X ครับ อืม ปาดหมดเลย skill ตัว C เราเรามันเกิดก่อน เอ้ย ตัดไม่หมดนะ ขี้โม อันนี้ตัดไม่หมด อุ้ย cooldown ค่อนข้างที่จะไวพอสมควรนะ เอ้ย ดูดิ เอ้ยไอตัว C นี่ cooldown ไม่กี่วิเองครับ ประมาณหนึ่งวินาทีนะ เอ้ย skill ขี้โกงเออ อืม ตัดรัวๆเลย damage ก็ ก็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 ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ขออนุญาตตัว X อีกรอบหนึ่ง อืม ขี้แอควะ แล้วก็ skill สุดท้ายครับ skill ตัว V เฮ้ย โอ้ นี่คือการเปิดจอสั่นเนอโอ้ย แอนิเมชันทำมาดี โคตรเท่ ว้าว สมแล้วครับที่เป็น ability ราคา เก้าร้อย Robux นี่ครับผมแพงที่สุดในเกมนะตอนนี้ อืม ความเก่งของ ability เนี่ยทุกคนให้ดูที่ Robux นะครับผม อันไหนแพงก็แสดงว่าเก่ง อ่ะเดี๋ยวเราไปลอง skill กับบอสดีกว่าป่ะ อ่ะเดี๋ยวมาลองกับบอสกัน เริ่มจากตัว Z ว้าวอุ้ย damage สามล้าน อุ้ย skill ตัว X ประมาณสองล้านครับโห damage เยอะจังวะ skill ตัว C โอ้ skill ตัว C นี่น่าจะ damage น้อยสุดแล้วเอ่อส่วน Ultimate Skill เดี๋ยวผมอยากจะลองให้มันเลือดเต็มดีกว่าวะมันน่าจะดีกว่านะ ถ้าให้มันเลือดเต็ม ไป เปิด skill ตัว V แอนิเมชันสุดหล่อเท่ ขอเวอร์จิลร่างปีศาจได้ไหมเอ้ย ไม่โดน <laughs> ไอ้สัตว์โอ้ย ใช้ skill ไม่โดนน่ะ โอ้โหใครที่อยากรู้ว่า Ultimate Skill Damage เท่าไหร่ นี่ครับผมก็ลองไปทำเอาเอง คลิปนี้ก็คงประมาณแค่นี้นะครับผมง่วงนอนแล้วทุกคนตอนนี้ผมยังไม่ได้นอนเลย อ่ะก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่มาดูครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เจอกันครับ บ๊ายบาย ไปเลยไอ้น้อง